ดัชนีตามตลาดสินค้าโภคภัณฑ์จีน ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในเดือนกรกฎาคม นับเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นเดือนที่สามติดต่อกัน ข้อมูลจากสมาพันธ์โลจิสติกส์และการจัดซื้อแห่งประเทศจีนหรือ ซี เอฟ เจ ระบุว่า ดัชนีอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดสี่ ในเดือนกรกฎาคม เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดือนที่แล้ว สินค้าโภคภัณฑ์สำคัญ ห้าสิบ รายการ ที่ได้รับการตรวจสอบโดยสมาพันธ์ มี สามสิบสอง รายการที่ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับเดือนที่แล้วได้แก่ ลิเธียมคาร์บอเนต ซิลิคอนอุตสาหกรรม และถ่านโค้ก ซึ่งปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบจุดสอง เก้าจุดแปด และ เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ข้อมูลล่าสุดชี้ว่าการผลิตในภาคธุรกิจยังคงฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ตลาดสินค้าโภคภัณฑ์ยังคงขยายตัว
中国大宗商品价格指数环比连续三个月回升，
โจซูรองประธานหมุนเวียนฝ่ายสินค้าโภคภัณฑ์
表示呢，我们中国大宗商品的这个市场的运行啊，总体的话呢是持续回暖的。
สมาพันธ์โลจิสติกส์และการจัดซื้อแห่งประเทศจีนระบุว่า การปรับตัวเพิ่มขึ้นติดต่อกัน สาม เดือน ของดัชนีราคาสินค้าโภคภัณฑ์ของจีน สะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของการฟื้นตัวโดยภาพรวม ตลาดสินค้าโภคภัณฑ์ของจีนยังคงมีโอกาสขยายตัวอย่างต่อเนื่อง จากนโยบายที่เข้มงวดขึ้น เพื่อควบคุมการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมมีมาตรการปรับตัวให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจ